PODCAST MATHWORLD EP หนึ่ง รู้จักกฎโลปิตาล โดยพี่บอยจากเพจ Facebook Boythemath และช่อง YouTube Boythemath นะครับ เรื่องโลปิตาลพี่บอยเคยสอนไว้นะครับ ใน YouTube ช่อง Boythemath แล้ว พี่บอยจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง เด็กๆสามารถเข้าไปศึกษาตัวกฎของโลปิตาลได้เลยจากตัว Short Note เลขม.ปลายใน อี พี ที่ ห้า นะครับ วันนี้นะฮะพี่บอยอยากจะแชร์นะครับตัวพอดแคสต์ของตัว MathWorld ใน อี พี ที่หนึ่ง อยากจะมาพูดตัวกฎของโลปิตาลนะครับ ให้น้องๆฟัง ฟังทุกวันนะครับ วันละ อี พี ไล่ไปเรื่อยๆ ก่อนนอนนะครับ หรืออยู่บนรถอย่างน้อยก็ได้ทบทวนก่อนสอบในสนามสอบแข่งขันต่างๆสำหรับน้องๆม หก นะ กฎของโลปิตาลนะครับ มันคือเคล็ดลับเจ๋งๆในการหาลิมิต ซึ่งฟังจบแล้วจะรู้สึกว่า โอ้โห เราสามารถหาลิมิตได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เรื่องนะครับโลปิตาลเนี่ย การหาลิมิตเนี่ย พี่บอยต้องบอกก่อนว่าเด็กๆจะรู้สึกว่ายากเนาะ แต่วิธีที่ทำให้มันง่ายขึ้นเนี่ย มันคือการใช้กฎโลปิตาลนั่นเองนะครับ กฎโลปิตาลคืออะไร ง่ายๆก็คือมันคือเทคนิคพิเศษครับ ที่ช่วยให้เรานะ หาค่าลิมิตของฟังก์ชันได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะเวลาที่เราเจอปัญหาที่เรียกว่าเจอรูปแบบที่ไม่กำหนดในทางคณิตศาสตร์นะครับ เช่นเศษศูนย์ส่วนศูนย์อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งเด็กๆจะเจอโจทย์สไตล์นี้เยอะมากนะครับ ในระดับชั้นม หก เนาะ เวลาเราหาลิมิตนะครับ แล้วแทนค่าเข้าไปได้เศษศูนย์ส่วนศูนย์ ก่อนหน้านี้ถ้าเด็กๆอยากจะทำเป็นเศษศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ย เด็กๆจะสามารถแก้ได้นะครับ โดยสองวิธีเนาะ วิธีที่หนึ่งก็คือจัดรูปแยกตัวประกอบแล้วก็ลดทอนหรือตัดทอนมันทิ้งแล้วค่อยเทคค่าลิมิตเข้าไปใหม่ หรือวิธีที่สองเด็กๆก็มักจะใช้เรื่องการสั่งยุคหรือการทำคอนจูเกตเนาะ แต่วิธีของโลปิตาเนี่ยนะครับ มันจะง่ายกว่านี้อีก ให้เด็กๆลองคิดภาพนะครับ กฎโลปิตาเนี่ยจะสามารถหาลิมิตของตัวที่เป็นเศษศูนย์ส่วนศูนย์ได้อย่างไร อยากให้นึกภาพว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเรากำลังปีนเขานะครับ และเราก็อยากรู้ว่ายอดเขาอะมันสูงแค่ไหน ถ้าเราปีนขึ้นไปถึงยอดเขาเราก็จะรู้คำตอบทันทีใช่ไหมครับ เหมือนมันเป็นเขาเรียกว่ามันลู่ไปจนถึงคำตอบสุดท้ายอะแต่บางทีอะชีวิตจริงเราอาจจะปีนไม่ถึงยอดเขาไง ใช่ไหมยอดเขาเนี่ยมันมีหมอกหนาทึบ มองยังไงก็ไม่เห็นยอดเขา อ้าวในเมื่อกรณีนี้เราไม่เห็นยอดเขาแล้วจะรู้ได้ไงนะครับว่ายอดเขานั้นสูงแค่ไหน แล้วจะรู้ได้ไงว่าคำตอบที่อยู่บนยอดเขาอ่ะมันคืออะไร เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ กฎของโลปิตาลก็เหมือนการที่เราใช้กล้องส่องทางไกลอะครับเด็กๆ เพื่อไปมองยอดเขาที่อยู่ไกลๆ เห็นคำตอบจากกล้องส่องทางไกลอะครับ สามารถมองทะลุหมอกหนาทึบไปได้นั่นเอง ทำให้เราทำไมครับ ประมาณค่าความสูงของยอดเขาได้ สามารถรู้คำตอบได้ แม้ว่าเราจะปีนไม่ถึงก็ตามครับ แล้วกฎของโลปิตาลน่ะมันทำงานยังไงล่ะ เด็กๆก็จะนึกถึงว่า เอ๊ะ มันพูดเหมือนง่ายเนาะพี่บอยนะครับ แล้วเวลามันทำงานจะทำยังไง กฎของโลปิตาลเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเราเจอลิมิตที่อยู่ในรูปแบบที่ไม่กำหนด อย่างที่พี่บอยบอกอ่ะ เป็นเศษศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ หลักการก็คือให้เด็กๆเอาตัวเศษนะครับ กับตัวส่วนมาหาอนุพันธ์ หาอนุพันธ์ก็คือการทำดิฟนะครับ ในเรื่องแคลคูลัสนั่นเอง แสดงว่าพูดง่ายๆอ่ะ เด็กๆก็ต้องเอาตัวเศษอะฮะ มาหาอนุพันธ์ เอาตัวส่วนอะมาหาอนุพันธ์ เสร็จแล้วก็จับมาหารกันใหม่ได้เลยครับ ในหลายๆตำราเขาจะพูดว่าให้เอาดิฟเศษหารด้วยดิฟส่วนครับ นะ ดิฟตัวเศษแล้วก็ดิฟตัวส่วนเอามาหารกันใหม่ เสร็จแล้วพอเด็กๆหารเสร็จนะครับ ให้มาหาลิมิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ค่าลิมิตที่มันแน่นอนนะครับ ก็คือออกมาเป็นตัวเลขนั่นเองนะ ให้เด็กๆลองคิดดูนะครับ ถ้าสมมุติเด็กๆนะ อยากจะหาลิมิตของ sin x นะครับ ส่วนด้วย x เนาะ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ ถ้าเด็กๆแทน x เข้าไปเลยอ่ะ เด็กๆลองคิดดู sin x พี่บอยแทน x เป็นศูนย์ แสดงว่า sin ศูนย์ได้อะไรครับ sin ศูนย์ก็ได้ศูนย์ ส่วนตะกี้พี่บอยบอกว่าหารด้วย x ถ้า x เป็นศูนย์ มันก็ได้ศูนย์อีก มันก็เลยออกมาเป็นเศษศูนย์ส่วนศูนย์ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ไม่กำหนดเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าตามกฎโลปิตาลเนี่ย เด็กๆก็เอาอนุพันธ์ของ sin x อะครับ นะ หาอนุพันธ์ของ sin x อ่ะ ดิฟ sin ได้อะไรครับ ดิฟ sin ได้ cos เด็กๆก็จะได้ cos x นะครับ ส่วนอนุพันธ์ของตัวส่วนก็คือ x น่ะ เด็กๆ ดิฟ x มันจะได้หนึ่ง แสดงว่าจากเดิม sin x หารด้วย x พอเด็กๆ ดิฟเศษหารด้วยดิฟส่วนมันจะกลายเป็น cos x หารด้วยหนึ่งครับ แสดงว่าเหมือนสุดท้ายแล้วเด็กๆหาอะไรฮะ ลิมิตนะครับของ x เข้าใกล้ศูนย์ของ cos x ตัวเดียวนั่นเอง เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์นะครับ cos ศูนย์มันจะได้อะไรลูก cos ศูนย์มันจะได้หนึ่งถูกไหม พอมันได้หนึ่งนะครับ มันก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่งเนาะ คำตอบก็ตอบหนึ่งเลยครับ แสดงว่าค่าลิมิตของ sin x หารด้วย x เมื่อเราใช้กฎโลปิตาล ค่า x นะครับ ที่เราแทนค่าเข้าไปสุดท้ายแล้วออกมาได้ค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ยังไงเด็กๆลองไปฝึกทำกันดูนะครับ ย้ำอีกทีพี่บอยมีตัวอย่างนะครับ อยู่ใต้คลิปนี้เนาะสามารถเข้าไปศึกษาตัวกฎโลปิตาลได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่บอยขอสรุปนิดนึง ตัวกฎของโลปิตาลนะครับ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากนะในการหาลิมิตนะครับ แต่บางทีก็มีข้อจำกัดบางอย่างเนาะเราก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนว่าลิมิตที่เราต้องการหาอยู่ในรูปแบบที่ไม่กำหนดจริงๆหรือเปล่านะครับ นะถ้ามันอยู่ในรูปแบบที่ไม่กำหนดจริงๆเราจะใช้กฎโลปิตาลได้อย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งการที่เราเรียนรู้กฎของโลปิตาลเนี่ยจะทำให้เราช่วยเข้าใจลิมิตนะครับได้ลึกซึ้งมากขึ้นเนาะสามารถแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนมากขึ้นได้นะครับ และกฎของโลปิตาลเนี่ยถ้าเด็กๆโตขึ้นไปนะครับมีประโยชน์ในการศึกษาแคลคูลัสสาขาอื่นๆด้วยนะคะทั้งการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับฟังก์ชัน exponential เนาะแล้วก็กลุ่มฟังก์ชันตัวลอการิทึมนะฮะ ยังไงเดี๋ยวเด็กๆขึ้นระดับมหาวิทยาลัยเดี๋ยวจะต้องเจอกฎโลปิตาลแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับพี่บอยมีคำถามชวนคิดนิดนึงเด็กๆลองไปคิดต่อดูนะครับว่ากฎของโลปิตาลเนี่ยคิดว่ามันจะมีประโยชน์อย่างไรบ้างในชีวิตประจำวัน นะครับแล้วก็อาจจะลองดูว่ามีสถานการณ์ไหนไหมที่เราจะใช้กฎของโลปิตาลนะครับมาช่วยแก้ปัญหาได้เนาะถ้าใครคิดได้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะเดี๋ยวพี่บอยมีรางวัลไว้ให้ โอเคนะครับพี่บอยอ่านทุกคอมเมนต์นะ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยยังไงนะครับก็มาพูดคุยกับพี่บอยได้นะครับที่ช่อง Boythemath นะครับหรือสามารถเข้าไปเรียนรู้วิดีโอนะครับสอนคณิตศาสตร์ของพี่บอยได้นะครับที่ YouTube ช่อง Boythemath นะยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ช่องไว้ด้วยเนาะพี่บอยมีเนื้อหาดีๆมาแชร์เด็กๆอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้ อี พี ที่หนึ่งรู้จักกฎของโลปิตาลพี่บอยลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ